สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ เอาเพื่อนๆมาอัปเดตต้นหัวหอมที่หัวหอมใหญ่นะคะ ที่เราปลูกจาก การที่เราทำกับข้าวแล้วเราเอาส่วนหัวแบบนี้ ไม่ทิ้งนะคะ เราก็จะเอามา ปลูกหัวหอม ซึ่งเขาก็จะแทงยอดออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้เราจะปลูกก่อนเนาะ แล้วอันนี้เราก็เพิ่ง เพิ่งเอามาทีหลังนะคะ เขาก็เพิ่งแตกรากด้านนู้นออกเนาะ มีรากนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆลองทำตามได้เลยนะคะ แบบง่ายๆเนาะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เราทำแล้วก็ผู้คนจะจะติดตามเยอะมาก ก็อันนี้เราก็ทำไป เอามาทำให้อีกรอบหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เราจะทำอยู่ที่ริมระเบียงผักหลังห้องของเรานะคะ นี่ เขาก็จะ กำลังแทง เขากำลังแทง แตกหน่อ แตกยอดใหม่แบบสวยงามมากเลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ <coughs> ขออภัยนะคะ ก็ เป็นบรรยากาศริมระเบียงที่เรา ปลูกผักแบบง่ายๆเลยนะคะ เนี่ย ใครที่ยังปลูกผักไม่เกิดหรือเราไม่ต้องไปแช่น้ำหรืออะไรเลยนะคะ เราลองใช้สูตรนี้ดูเนาะ ก็แค่ตัดส่วน ที่ติดรากส่วนหัวนะคะ ส่วนโคนแล้วเราก็เอามา วางไว้บนดินปลูกไว้บนดินได้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะ แตกรากแตกแทงยอดออกมาให้เราได้เห็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ เป็นง่ายๆ เพื่อนๆลองทำตามได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอสั้นๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Raat ผักหลังห้องชวนกันปลูกด้วยนะคะ เราปลูกผักที่ริมระเบียงผักหลังห้องของเรานะคะ จากงานอดิเรกที่เรา หยุดเสาร์อาทิตย์เนาะวันทำงานเราก็จะปลูกพืชผัก ไว้ ไว้ดูไว้กินไว้เลี้ยงนะคะ เราก็จะมีประโยชน์มากมายนะคะ ก็เป็นงานอดิเรกเนาะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย